ในคลิปวิดีโอนี้ครับในอัปเดต episode ที่ 73 part 2 ก็ใกล้จะมาแล้วบวกกับ Hyper Upgrade Titan Speakerman ของเราก็ใกล้จะถูกนำออกไปนะครับผมเพื่อนๆสำหรับอัปเดตนี้ผมว่าเขาไม่รอดอย่างแน่นอนน่าจะถูกปลดออกนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสุ่มกล่อง unit 500 กล่องเพื่อตามหา Hyper Upgrade Titan Speakerman ครับเป็นไงทุกคนครับ500 กล่องนะครับผมเปิดทีนี่คือตาเหลือกเลยนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้ hyper นี่คือเหลือกกว่าครับ หมด gem ไปเยอะมากนะครับแต่ก่อนอื่นเรามา buff กันก่อนครับผมเสริมความโชคดีด้วยน้ำยา Lucky Boost อยู่ไหนโอเค boost มาแล้วก็พร้อมนะครับ3 2 1สุ่มทีละ10 let's go ดูสิได้ไหมได้ไหม hyper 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 บูม ดำปี อาจจะเป็นเพราะว่าทำเลไม่ดีงั้นขยับมาตรงสะพานอีกนิดครับผมมาลุ้นกันเพื่อนๆ hyper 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 ขอสักตัวครับขอสักตัวก็ยังดี ดำ oh my god 20 กล่องสุ่ม2ครั้งได้เลยครับผมว้าวดวงเราดีจัดนะครับผมงั้นจัดไปอีกครับ hyper โบ hyper ไม่ออกครับผมเรามาเปิดกันต่อหน้าตู้ไปรษณีย์ตรงนี้ได้อีกสักตัวหรือเปล่าครับ Hyper Upgrade Titan Speakerman บูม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 ดำปีอีกแล้วครับผมกดต่อเลยนะเราจะสุ่มกันแบบรัวๆเลยนะครับผมแบบเพชรเอ็กเลยเพื่อนๆเปิดแบบสะใจไปเลยนะครับ ผมจะกดเปิดแบบนี้เลยกดเปิดเป็นทางเลยอะ เปิดเป็นทางเลยนะครับผมทีละ10ทีละ10กล่องเรามีเยอะกล่องเรามีเยอะตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเหลือประมาณ300ไหม ได้ hyper ไหม มองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวถ้าได้เราก็จะเห็นแดงๆเองแหละ แดงๆไม่ออกออกแค่ครั้งแรกแล้วก็เงียบหายไปเลยอ้อมาแล้วอีกหนึ่งตัวครับผมเพื่อนๆ hyper เรานะครับผมตอนนี้เรามี2ตัวแล้วครับแต่ยังไม่พอครับตราบใดที่กล่องเรายังมีอีกเราก็ต้องเปิดไปเรื่อยๆครับผมว่าสัก5ตัวไปถึงจะคุ้มนะครับขายได้ตัวละประมาณ 2-3 หมื่นคุ้มไหมเพื่อนๆเราหมดไป500กล่องได้มา5ตัวเท่ากับว่า100กล่อง1ตัวไม่คุ้มดิเราต้องได้มากกว่านั้นนะครับผมเพราะว่าเราหมดเจมไปเยอะไง เราต้องได้สักประมาณ10ตัวผมว่ามาอีกหนึ่งแล้วนะครับเสริมความโชคดีอีกนิดสุ่มหน้าคุณอีวานครับผมเรียกได้ว่าพื้นที่ตรงนี้ร้อนแรงมากๆลาวาไหลเพียบเลยเหมือนกับดวงของเราที่กำลังมาแรงแซงทุกโค้งตอนนี้ hyper อีกสักตัวครับผมถ้าหน้าคุณอีวานไม่ได้ผมจะสุ่มหน้าปลาหมึกแทนนะครับหน้าคุณธนติคงไม่ให้โอ้ อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ ได้มาอีกหนึ่งแล้วนะครับผมจัดไปหน้าคุณทะเลติกนะครับ แล้วก็หน้าน้องปลาหมึก ได้ไหมอีกสักตัวตอนนี้เรามี 3 แล้วนะ 3 แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรานำไปรวบรวมเจ้าอัปเกรดไททันดิวแมนนะครับเพื่อนๆนำไปแลกไม่รู้ว่าเขาจะให้แลกหรือเปล่านะ ขยับถัดมาเป็นหน้า summon unit บ้าง โอ้โห สีกล่องกับสีที่สุ่มนี่เข้ากันเลยเพื่อนๆ ต้องได้แน่นอนครับผม hyper ตัวที่ 4 มาผมค่อนข้างมั่นใจ ไม่ใช่ รู้สึกว่าบางทีโซก็ออกเยอะไปนะ ซอนี่คือออกเยอะกว่า Toxic อีกนะครับผม Toxic ราคาว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินแล้ว เจอซอเข้าไปต่ำเตี้ยเลี่ยดินกว่าครับ การสุ่มกล่องตรงนี้ที่เราจะได้คุ้มมากที่สุดก็คือเราต้องได้ hyper นะเพื่อนๆ ถ้าได้พวกนี้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าขายขาดทุนยับเลยนะ ตัวละ 30 gem ครับ ซอ 5 gem เพื่อนๆซื้อกล่องละ 500 คิดดู หมด 500 เพื่อขายได้ 5 gem <laughs> มันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยใช่ไหมเฮ้ยเขย่านานกว่าเพื่อน เอาตกใจหมดคิดว่าจะได้ hyper อีกตัวเมื่อสักครู่ ช่วงนี้เบอร์จัดครับผม อาการไม่ค่อยจะดีนะเพื่อนๆพักผ่อนน้อยครับ เรามาสุ่มกันต่อครับผมเราได้ hyper 4 ตัวแล้วนะครับผม แต่กล่องยังไม่หมดอย่าเพิ่งนับศพ hyper ไม่ใช่ อย่าเพิ่งนับ hyper ที่ได้โอ้เขย่าแรงขนาดนี้ได้แน่นอน ตัวอะไร ใช่ไหม CrystalShop.com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ID ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ โยมาอีกหนึ่งแล้วครับผมตอนนี้เรามี 5 ตัวแล้วนะครับ ต่อ 5 ตัวกับกล่องที่เหลืออีกประมาณ 200 นะครับผมถึงหรือเปล่าเนี่ย แถวละ 6 ไม่น่าจะถึงผมว่าเหลือประมาณ100ไป หน้า Trading Plaza เราสุ่มกันไปแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ ผมมาสุ่มซ้ำเราต้องหาที่ใหม่ ที่ที่เป็นสิริมงคลแก่เราบนหลังคาไหม บนหลังคาเอเลสที่สุ่มดีๆ มีไม่ชอบเราชอบแบบที่พิสดารนะครับ สุ่มบนหลังคาต้องได้อย่างแน่นอนครับผม มาหรือเปล่าตรงเนี้ยเพื่อนๆคอยดูดิ เขย่าช้าๆแบบนี้ เอ้าไม่ได้นะครับผมจริงๆมันมีวิธีการดูอยู่นะ ว่าดูยังไงเราจะได้ hyper หรือไม่ได้นะครับ สังเกตจากกล่องนะครับเพื่อนๆในส่วนของตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาดูกันยังไงครับ แต่ว่ากล่องที่มันออก hyper กับออก unit ธรรมดาทั่วไปอย่างเช่นซอหรือว่า Toxic เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมสังเกตแอนิเมชันดูดีๆ ต้องถามคนที่เขาสุ่มบ่อยๆ เพราะว่าพวกเนี้ยเขาจะสังเกตบ่อยนะครับผมเพิ่งจะมาสุ่มครั้งแรกนะครับกับการสุ่มกล่องแบบนี้ โดยปกติก็จะสุ่มแค่ summon unit ตรงนี้นะ นี่เรามาหน้า AFK Farm กันบ้างเอาเขาปรับใหม่แล้วเหรอ 3 เหรียญต่อ 1 นาทีเมื่อก่อน 2 เหรียญนะครับผมแต่ผมอยากให้ปรับมากกว่านี้อ่ะ สัก 10 เหรียญไป 10 เหรียญต่อ 1 นาที มันได้เงินน้อยเกินไปอ่ะเพื่อนๆ ถ้าเราจะ AFK จริงๆ เราไป AFK แบบปล่อยบอทดีกว่านะครับผมใช้ auto click อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ปล่อย AFK ทิ้งไว้ auto click ณที่นี้คือปล่อยไม่ให้เครื่องดับนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ปล่อยแบบว่าโกงเกมนะไม่ใช่นะ คนละแบบกันนะครับผม เพราะว่า Roblox เนี่ยเขาจะมีระบบที่ว่าถ้าหากเราไม่ได้ขยับตัวนานๆใช่ไหมก็คือจะหลุดออกจาก map ไปเลยเป็นทุก map นะครับเหมือนกันหมด แต่ว่าถ้าเป็นเกมอื่นจะไม่เป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ อย่างเช่นพวกเกมออนไลน์ โอ้โหผมพูดชื่อไปไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะรู้จักหรือเปล่านะครับ เกมก็เก่าเหลือเกิน เมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วนะครับผมแบบพวก Ragnarok หรือว่า Seal Online อะไรแบบนี้ เอ้า มาอีกหนึ่งครับ ตัวที่ 6 มาแบบเงียบๆเลยนะเมื่อกี้นี้ งั้นตัวที่ 7 ต้องมาแล้ว ผมสุ่มบนรั้วแบบนี้ ตัวที่ 7 ต้องมาเพื่อนๆ มาหรือเปล่าครับ ตัวที่ 7 ออกไหม เฮ้ยบนต้นไม้ติดบนต้นไม้ ติดลมบนแล้ว โอ้โห ไม่ได้ครับผม ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาจะทำกล่องใหญ่หมดทุกกล่องทำไมก็ไม่รู้ <laughs> จริงๆเอาเป็นกล่องเล็กแล้วแบบว่ากล่องใหญ่คือให้มันออกตัวแรๆไปเลย หรือว่าเขาชอบแบบให้เราลุ้นนะครับผมแบบหลอกเราอ่ะให้ใหญ่ทั้งหมดนะครับผมที่ไหนได้ใหญ่เพราะไททันมันร่างใหญ่ไงแต่ว่าเมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้นะเมื่อก่อนตอนทำครั้งแรกออกมาเอากล่องผมจะหมดแล้วอ่ะ หมดแล้วนะครับผมเพื่อนๆ10 กล่องสุดท้ายนะครับ หมดเร็วมาก กระพริบตาเดียว500 กล่องที่หามา <laughs> หมดในเวลาแค่ไม่กี่นาทีสรุปแล้วนะครับผมเราได้มา 6 ตัวเพื่อนๆสำหรับ hyper นะครับถ้าเอาไปขายตัวละ 30,000 ใช่ไหม กล่องละ 500 30,000 3 3 9 12 รวมๆแล้วประมาณ 180,000 gem นะครับเพื่อนๆกับการขายเจ้า hyper นะแต่ว่า gem ที่เราซื้อกล่องไปเนี่ยหมดไป 250,000 นะครับผม 250,000 โอ้โหขาดทุนยับเลยนะแต่ยังไม่รวมเจ้า Toxic กับซอนะครับถ้า Toxic กับซอเราเก็บไว้ภายในอนาคตแล้วเอาออกมาขายอันนี้ราคาก็จะขึ้นอีกเพราะฉะนั้นแล้วโดยรวมผมว่าน่าจะเท่าทุนอาจจะขาดทุนนิดๆนะครับและคลิปวิดีโอนี้ครับก่อนจากกันไปผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการขาดทุนให้กับผมด้วยนะครับ